หมอบอกว่าไม่รักษาต้องรอให้รักษาทุกคนก่อนแล้วทุกคนนักกี่คน
ตัวร้อนมากเลยเพราะว่า
แป๊บคือแป๊บนานแล้วแป๊บนานแล้วคือไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรมากกว่านี้จะรักษาไหมล่ะคะ
เช็ดตัวแล้วเช็ดตัวอีก
ก็ต้องการให้รักษาลูกอะค่ะเนี่ยค่ะเด็กตัวร้อนจีไข้ขึ้นติดโควิดค่ะหมอบอกว่าไม่รักษาต้องรอให้รักษาทุกคนก่อนแล้วทุกคนนักกี่คน
ตัวร้อนมากเลยเพราะว่า
ไม่รู้ว่าจะต้องรอยังไงแต่คุณหมอไม่รักษาค่ะ
เช็ดแล้ว เช็ดตัวแล้วเช็ดตัวอีก
เดี๋ยวค่ะ
แต่คุณหมอไม่รักษาค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอมารักษาป้าแป๊บนึงเดี๋ยว
แป๊บคือแป๊บนานแล้วแป๊บนานแล้วคือไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรมากกว่านี้จะรักษาไหมล่ะคะคุณหมอตอบมาเลยเหมือนเมื่อกี้ค่ะเหมือนที่พูดเลยค่ะว่าไม่รักษา
เช็ดตัวแล้วเช็ดตัวอีก คือตัวเราคนโตผมไม่เป็นไร ผมไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าเด็กอะ
พูดเลยค่ะคุณหมอพูดได้เลยว่าไม่รักษาเด็กที่ติดโควิดค่ะ
ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์
คุณหมอพูดได้เลย
ทีละคนนะ
เหมือนที่คุณหมอพูดอะค่ะว่าไม่รักษาเด็กที่ติดโควิดอะค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปเช็ดตัวรอก่อนก็ได้ค่ะ
คือเขาเด็กมากอะขวบครึ่งอะ
เข้าใจเดี๋ยวเช็ดตัวรอนะเดี๋ยวคุณหมอเขาติดคนนี้อยู่เนาะ
จะให้มันเป็นอะไรไปมากกว่านี้ก่อนเหรอ
มันไม่ได้ไม่มีเป็นไม่เป็นไรหรอกจ้า
คุณหมอพูดเลยค่ะว่าจะไม่รักษา
ป่า
อ้าวไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าคุณหมอไม่พูดนะคะ
ถ่ายวิดีโอผิดกฎหมาย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าคือลูกสภาพอย่างนี้ก็คือไม่ไหวก็ไม่โอเคเหมือนกันลองเป็นลูกคุณหมอ
คุณหมอยังไงคุณหมอลูก
ลองเป็นลูกคุณหมอดูดิจะรักษาไหมก็ไม่ต้องรักษาเอาไหมล่ะ
เด็กตัวร้อนอย่างเงี้ยยังไง นี่เช็ดตัวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
เอาไหม
ผมเช็ดตัวตลอดเวลาเลยแต่ว่าเด็กอ่ะมันตัวร้อนมันไม่ลงอ่ะให้ผมทำยังไงผมบอกขอคิวเด็กก่อนได้ไหม ผมขอคิวเด็กก่อนได้ไหมเด็กตัวร้อน
อันนี้นะคะอยู่โรงพยาบาลนพรัตน์นะคะขอให้รักษาก่อนแต่คือคุณหมอไม่รักษาให้นะคะ ทำเป็นไม่สนใจค่ะ
เด็กตัวร้อนนะฮะ
ตอนนี้ขอแม่ก่อนได้ไหมแม่จะเป็นลมนะ
เช็ดตัวไม่ลงเลย
ไปเลยค่ะรักษาได้เลยไม่ได้ว่าอะไรนี่คุยกับคุณหมอ
ก็ต้องออกไปก่อนได้ไหมครับคือแม่ผมก็จะเป็นลมอยู่แล้วเหมือนกัน
ไป งั้นเดี๋ยวมาลองนอกก่อนเดี๋ยว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ